สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ DMC News วันนี้วันเสาร์ที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ที่ได้ร่วมพิธีวันอาสาฬหบูชา พร้อมทั้งวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ ทุกๆบุญเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราก็ยังคงมีข่าวสารงานบุญที่น่าปลื้มปิติใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน โดยเราจะเริ่มกันที่พิธีอุปสมบทธรรมทายาทในรุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย ซึ่งวันนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศพิธีอุปสมบทณวัดสว่างภพและวัดบ่อเงินจังหวัดปทุมธานีมาให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใด
ซึ่งโครงการนี้ถือว่า ทำได้ยาก แต่ด้วยความสามารถของวัดพระธรรมกาย ก็สามารถที่จะ บรรพชาอุปสมบทเพื่อที่ให้พระเนี่ยได้อยู่จำพรรษา เป็นจำนวนถึงแสนรูปเนี่ย เพราะเดี๋ยวนี้บางทีพระที่อยู่จำพรรษาพระนวกะรู้สึกว่าโดยเฉพาะในอำเภอของหลวงของเราแต่ละวัดละวัดรู้สึกว่าจะมีพระจำพรรษาน้อยเพราะงั้นอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าจะทำให้พระเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ประจำพรรษาและได้ศึกษาพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจะเป็นผลดี ถ้าอยู่ต่อไปพูดถึงออกพรรษาไปแล้วถ้าไม่สึก ก็จะเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาต่อไปหรือว่าถ้าสึกขาลาเพศออกไป ก็จะเป็นอุบาสกที่ดีมีหลักธรรมมีหลักธรรมในการที่จะประพฤติปฏิบัติ
พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บู
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา
อย่างแรกเลยผม ยิ้มครับ มีความสุขมาก กับหนึ่งพระหนึ่งแสนรูป คือแบบ คือได้ยินได้เห็นภาพ เราก็ปลื้มเราก็ปิติแล้ว แค่เห็นภาพเราก็อยากจะเข้าร่วม อยากจะอนุโมทนาบุญ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของที่วัด แล้วคือแบบว่า ผมก็ไม่เคยบวชครั้งนี้คือครั้งแรกที่ได้บวช เป็นอะไรที่ ที่ขนลุกอะครับ ที่ได้ที่ได้เข้ามา แล้วเข้ามาที่นี่ ก็มีพระอาจารย์ที่ดีคอยอบรมสั่งสอนมีพระพี่เลี้ยงที่คอยดูแล คือเพื่อนๆก็คอยช่วยเหลือกัน ไม่มีความสุขใดเท่ากับการบวชครั้งนี้แล้วครับ เป็นความสุข ที่มาจากภายในจริงๆ เป็นความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ กับการบวชรุ่นเข้าพรรษานี้ หนึ่งแสนรูปนี้ครับ ก็ต้องกราบขอบคุณหลวงพ่อ มัชโยครับ ที่ ทำให้มีโครงการนี้มาได้ ก็ขอบคุณหลวงพ่อมากจริงๆครับ
คำสอนของหลวงพ่อที่ที่เป็นกำลังกำลังใจให้โดยตลอดก็คือเอ่อ บวชให้ได้สองชั้น คือบวชทั้งข้างนอกและข้างใน พอเราฟังแล้วเนี่ยเราเหมือนกับว่าเราอยากจะตั้งใจปฏิบัติ ตามตามที่หลวงพ่อให้โอวาทให้ได้อะครับ
ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้
ภาวนาตัวเองว่า จนกว่าจะออกพรรษาก็คือจะปฏิบัติตัวนะครับทั้งศีลหรือว่ากายวาจาใจเนี่ยให้บริสุทธิ์ที่สุดแล้วก็ปฏิบัติทำให้ดีที่สุดเพื่อจะเป็นบุญกุศลให้กับโยมแม่โยมพ่อครับหรือว่าโยมน้องหรือว่า ญาติโยมทุกคนที่อนุโมทนาบุญกับเรานะครับเพื่อให้ทุกท่านได้บุญกับเราครับ แต่สุดท้ายก็คืออยู่ที่ตัวเราครับถ้าเรายิ่งทำดีปฏิบัติดีเท่าไหร่ สุดท้ายก็คงน่าจะได้กับเรามากกว่าครับผมครับ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ ได้มาบวชในโครงการนี้ เพื่อที่จะได้มีโอกาส ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้มีโอกาส ได้สร้างบารมีไปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็หมู่คณะ จึงรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมาก
ฟังจากพระลูกชายนะคะแบบดีมากๆอ่ะแบบ คือเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนชีวิตเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เคยไม่ไม่คิดอะนะว่าเหมือนว่าลูกจะได้รับอะไรตรงนี้แต่ก่อนนี่เวลาบอกอะไรก็ยังเหมือนกับยังไม่เห็นน่ะก็คือพอลูกมาเข้าวัดปุ๊บให้มาเห็นเองมามารู้เองมาอะไรเงี้ยพอมาฟังอะไรจากพระลูกชายเงี้ยรู้แล้วว่าลูกแบบได้อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยทำให้แม่เนี่ยปลื้มปลื้มใจมาก
จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า
ถ้าจำนวนพระสงฆ์ที่มีคุณภาพที่ผ่านการคัดกรองหรือว่ากลั่นกรองมาแล้วเนี่ยได้รับการอบรมที่ดีแล้ว ต่อไปก็จะทำให้จำนวนพระสงฆ์ที่มีคุณภาพ หรือว่าเป็นพระสงฆ์ที่ดีของพุทธศาสนาเนี่ยมีจำนวนมากขึ้น ก็จะเป็นที่ศรัทธาของญาติโยมให้เกิดมากขึ้น เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ที่ดี แล้วก็พระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะเจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
ลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษาครับ แรงบันดาลใจจริงๆก็คือเราพร้อมที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบให้คนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นครูที่ดีเนี่ย เราจะต้องสอนนักเรียนให้มันได้ทุกอย่างและตัวเราเองจะต้องประพฤติปฏิบัติดีด้วยนะครับผมถึงอยากจะได้รับแบบฝึกที่ดีที่สุดแม้ผมจะอยู่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ผมก็ ก็ต้องมาบวชที่วัดพระธรรมกายนะครับเพราะต้นบุญต้นแบบผมอยู่ที่นี่ครับ
หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
ดิฉันว่าเป็นโครงการที่ดีมากค่ะดีที่สุดในโลกเลยค่ะที่ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะที่ว่าท่านได้ คิดว่าให้ชายแมนๆ ทั่วประเทศไทยให้โอกาสเขาได้มาร่วมฝึกอบรมในโครงการนี้ เป็นบุญมหาศาลต่อประเทศชาติแล้วต่อ ชาวไทยพุทธทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างมากครับที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา คือรู้สึก ปลื้มครับรู้สึกตื้นตันมากที่แบบได้เข้ามา เจอในโครงการอย่างนี้ เพราะตั้งรู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่เข้ามาจนถึง ตอนนี้ก็ เปลี่ยนไปมาก จากที่เป็นคนใจร้อนมาก ได้มานั่งสมาธิกับหลวงพ่อก็รู้สึกว่า สงบลงนิ่งลงใจเย็นลงมากเลยครับ
เหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณแม่ที่โยมแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ได้เอาบุญให้กับตัวเอง แล้วก็สำคัญที่สุด หลวงพี่ก็ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพระธรรมกายอยู่สักระยะหนึ่งแล้วประมาณปีกว่าๆ ประทับใจที่นี่มากๆทุกๆทุกๆอย่างในวัดนี้ แล้วก็เลยมีความตั้งใจว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโครงการอีกเนี่ย หลวงพี่จะขอมาบวช ที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้รอคอยมาปีกว่า วันนั้นจนถึงวันนี้วันนี้คือวันที่ หลวงพี่รอคอย แล้วก็ณจนถึงเวลานี้ หลวงพี่ก็ยังปลื้มใจสุดๆอยู่เลยครับ
หลวงพี่เองก็จะพยายามตั้งใจทำกิจตรงนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่เท่าที่ญาติโยมหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายที่ร่วมอนุโมทนาร่วมได้บุญกุศลทั้งหลายที่ ทุกฝ่ายที่ได้มีส่วนร่วมมีโครงการนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้ว หลวงพี่เองก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของหลวงพี่ให้ดีที่สุด
ก็ที่อยู่ที่มานั้นเขาก็ให้ส่งให้กินตลอดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตลอดเลยนะพ่อเจ็บพ่ออะไรเขาก็มาดูพ่อตลอด ให้เงินกินอะไรบ้านช่องส่งเสียหมดนะแต่มาเจอวันนี้ยิ่งดีใจเลยได้เจอพระเหลืองเนี่ย รอวันนี้มานานแล้วนะ ดีใจมาก
ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าจะมีพิธีบูชาข้าวพระเนื่องในวันสมาธิโลกวันอาทิตย์ที่ ห้า สิงหาคม ซึ่งก็จะมีพิธีบูชาข้าวพระกัน หก ทวีปทั่วโลกทุกศูนย์สาขาค่ะ ซึ่งสำหรับพิธีกรรมที่สำคัญในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งศูนย์กลางพิธีจะอยู่ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เราจะมีกำหนดการคร่าวๆค่ะ ก็คือจะมีพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีมอบกองทุนสำนักเรียนบาลีดีเด่นประจำปีนี้ พร้อมทั้งเราก็จะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญถึง สามพัน กว่าวัดทั่วประเทศ รวมทั้งคณะพระภิกษุที่หยัดสู้ในผืนแผ่นดินภาคใต้ทั้ง สามร้อยยี่สิบสาม วัดค่ะ นอกจากนี้ก็จะยังมีพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้อีกด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมงานวันสมาธิโลกวันพรุ่งนี้กันให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ แล้วก็ทำใจให้ใสๆกันด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของ DMC News แล้วล่ะค่ะ ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีค่ะ